คำถามแรกมาแล้วค่ะน้องๆถามมาว่าคะแนนสอบ
อ่ะ
เก้า วิชาสามัญนะคะ จะประกาศผลวันไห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 นอ่า
ต้องบอกเลยว่า เก้า วิชาสามัญนะคะพี่นัตตี้จะประกาศผลในวันที่
อืม
ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
หรืออาจจะประกาศเร็วกว่านั้นเช่นเป็นวันที่
อืม
ยี่สิบสี่ ช่วงดึกๆนะคะ ยังไงนี้ก็ต้องรอลุ้นดู
อืม
เพราะบางทีเนี่ย ถ้าไม่ประกาศเร็วกว่า ก็อาจจะประกาศช้ากว่ากำหนดก็ได้
อ่า ใช่ใช่ใช่
ซึ่งน้องๆสามารถติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆ ได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ แอท ปลูก Admissions นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ มาต่อกันที่คำถามข้อต่อไปนะคะ น้องๆถามเข้ามาว่าหนูสามารถเช็คคะแนนสอบได้ทางไหนบ้างคะ
โอ้ น้องๆ สามารถเช็คคะแนนได้ สอง ช่องทางนะคะ
อืม
หนึ่ง ค่ะ เว็บไซต์ สทศ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ไอ อี ที เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ ก็เข้าไปเลยค่ะ
อืม
เข้าที่ระบบการสอบ เก้า วิชาสามัญ
ใช่แล้วมาต่อกันที่ระบบที่สองนะคะ ก็คือระบบนะคะรับผล e-score นะคะ ก็คือเข้าไปเลยที่
ค่ะ
e score dot n i e t s dot o r dot t h slash e score ค่ะ
สำหรับน้องๆที่สมัครกสพทนะคะ จะต้องใช้คะแนน
ค่ะ
เจ็ด วิชาค่ะ ได้แก่
อ่ะ
ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ อังกฤษ ไทย สังคม คณิตหนึ่งนั่นเองนะคะโดยคะแนนขั้นต่ำเนี่ยก็คือ
อืม
สามสิบ คะแนนนะคะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าน้องๆทำถึงหรือว่าทำเกินเนี่ย น้องๆก็จะผ่านเกณฑ์คุณสมบัติ
อ่า อยากจะขอย้ำอีกนิดนึงนะคะว่า
อ่า
เก้า วิชาสามัญนะคะ น้องๆใช้ได้แค่เฉพาะรับตรงเท่านั้นไม่สามารถเอาไปยื่น
อืม
admission ได้นะจ๊ะ
ก็วันนี้หมดคำถามเพียงเท่านี้แล้วเนาะ และถ้าน้องๆคนไหนยังมีข้อสงสัยนะคะ
อ่า
เกี่ยวกับเรื่องการสอบหรือว่าทริคอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะส่งมาบอกเราได้ทางแฟนเพจปลูก
ค่ะ
Admissions รวมถึง Official Line แอท ปลูก Admissions ด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และช่วงท้ายของรายการแบบนี้นะคะ
อืม
พี่นัตตี้แล้วก็พี่ปั๊มนะคะ ก็มีทริคดีๆมาฝากน้องๆเช่นเคยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะ พวกพี่ทั้งสองคนนะคะ ก็มี ห้า ข้อในการอ่านภาษาอังกฤษให้เก่งนั่นเองค่ะ
มาถึงเทคนิคข้อแรกกันเลยนะคะ เลือกอ่านหนังสือเล่มที่อยากอ่านจริงๆค่ะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นการเสริมสร้างแรงบันดาลใจชั้นเยี่ยมในการฝึกภาษาอังกฤษเลยนะคะ
อ่ะ ค่ะ
เพราะว่าในเนื้อหาต่างๆเนี่ยมันก็จะมีความตื่นเต้นเร้าใจในสไตล์แบบที่เราชอบใช่ไหม
อืม ใช่
ทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกอยากจะอ่านต่อ
ค่ะ
แต่ถ้าบังเอิญเราไปเลือกอ่านผิดเล่มนะคะ อันนั้นก็เหมือนฝึกไปเปล่าๆอ่ะ เพราะบางเล่มอย่างเงี้ยนอกจากจะไม่สนุกแล้วยังใช้ภาษาที่ซับซ้อนเกินไปนะคะทำให้น้องๆเนี่ยอาจจะล้มเหลวในการฝึกภาษาอังกฤษได้นะจ๊ะ
<laughs> ค่ะ ใช่ ใช่แล้วค่ะ มาที่ข้อที่สองนะคะ ถ้าน้องๆรู้สึกเบื่อนะคะ รู้สึกว่าโอ๊ยหนังสือเล่มนี้อ่านแล้วเบื่อไม่สนุกเลยน่าเบื่อมากเลย
อืม
ไม่ชอบเลยนะคะ ให้รีบเปลี่ยนเล่มทันทีเลยค่ะไปหาเล่มใหม่นะคะ
อ่า
ที่เราสนใจหรือว่าเล่มไหนที่อุ๊ยอันนี้ภาพสวยจังเลย อยากจะอ่านไปดูเนื้อหาข้างในนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยดึงดูดมันมากขึ้น ทำให้เราอยากจะอ่านมันมากขึ้น ทำให้หนังสือที่เราจะอ่านเนี่ยมีความสนุกมากขึ้นนั่นเองค่ะ
มาถึงเทคนิคข้อที่สามนะคะ ฝึกเดาความหมายศัพท์ที่ไม่รู้ค่ะ
อ่ะ
ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าอย่าทำในแบบที่อ่านหนังสือไปด้วย แล้วพอคำศัพท์คำนี้เฮ้ยเราไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรเราหยุดการอ่านไว้เลย แล้วเรามานั่งหาความหมายนะคะ
อ่ะ
อันนี้พี่นัตตี้เคยลองแล้วนะคะ
อื ม
มันจะขาดอรรถรสในการอ่านจริงๆซึ่งน้องๆต้องรู้ก่อนนะคะว่าโอเคเราจำเป็นที่จะต้องฝึกคำศัพท์ใช่ไหมเราต้องรู้ว่ามันแปลว่าอะไร
ค่ะ อ่า
แต่น้องๆไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดความหหมายตลอดน้องๆ
ค่ะ
สามารถจะเดาได้จากหลักไวยากรณ์ของประโยคนั้น
อ่า
รูปแบบโครงสร้างต่างๆนะคะ เพราะว่าโดยการใช้ภาษาอังกฤษส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็เดาจากหลักไวยากรณ์หรือว่าประโยคเท่านั้นแหละ
อ่า
ถ้าน้องๆนะคะ
ใช่
ฝึกอ่านแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเคยชินแล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างรูปแบบของประโยคได้ดี
อืมใช่แล้วค่ะต้องบอกว่าวิธีนี้พี่หมอก็เคยทำเหมือนกัน
อืม ใช่ไหม
โอ๊ยฉันมาเลยจ้าประโยคนึงเอ้าเดี๋ยวนะหนึ่งประโยคยาวเท่านี้นะไม่เข้าใจไม่เข้าใจไม่เข้าใจแล้วก็ไม่เข้าใจ
เออ ไม่เข้าใจไม่เข้าใจแล้วก็ต้องหาตลอด
สรุปคือ
ไม่ได้อ่าน
บรรทัดหนึ่งไม่รู้เรื่องเลยค่ะก็ไม่อ่านอีกไม่สนุกเลย
พี่นัตตี้ซื้อ Twilight มาสี่เล่มนะคะ ตอนนี้ยังไม่ถึงหน้าสามเลยค่ะของเล่มแรกอ่ะมาถึงเทคนิคข้อต่อไปเออ
ค่ะ เออมาต่อกันที่ข้อต่อไปนะคะถ้าน้องๆนะคะอ่านแล้วก็เปิด Dictionary เนี่ยเยอะเกินไปพี่แนะนำว่าให้หยุดเปิด Dictionary นะคะหรือว่าเปิดให้น้อยที่สุดค่ะการที่เรานะคะเปิดในครั้งแรกๆเนี่ยเอาอย่างนี้โอเคเพราะว่าเราไม่รู้คำศัพท์เนอะเราสามารถเปิดได้แต่ถ้าสมมติว่าเราเคยเปิดมาแล้วนะคะขอแนะนำให้อ่านต่อไปเรื่อยๆอย่างที่พี่นัตตี้บอกนะคะเพราะว่าคำศัพท์ส่วนใหญ่นะคะมันอยู่ในคลังสมองแล้วถ้าน้องอ่านวนไปวนมามันจะซึมซับเข้าไปเองเนาะ
ค่ะ อืม ใช่ใช่ อืม จริง ถูกต้องค่ะ มาถึงเทคนิคข้อที่ ห้า นะคะ อ่านซ้ำๆบ่อยๆ ค่ะ เพราะว่าการที่เราอ่านบ่อยๆ ซ้ำๆเนี่ยจะทำให้เรามีความเข้าใจถึงเนื้อหาที่มากขึ้น
ค่ะ ใช
เรียน่รู้คำศัพท์ที่เราใช้บ่อยๆ มากขึ้น แล้วมันก็จะเหมือนซึมซับเข้าไปเหมือนที่พี่ป๋อมบอกอะเหมือนมันจะอยู่ในคลังสมองไปเลย
อ่าใช่แล้ว
เออ
วันนี้นะคะก็หมดแล้วนะคะสำหรับทริคดีๆที่เรานำมาฝากกันนะคะต้องขอขอบคุณข้อมูลนะคะดีๆจาก
ค่ะ
ซี เอ็ด Genius Leader นะคะแล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท dailyenglish ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ค่ะ